หนึ่งในบริการที่ผมติดใจสำหรับกระดาน OKX ระบบ พี ทู พี มีร้านค้ามากมายไม่แพ้กระดานอันดับที่หนึ่ง เนี้ยนะครับก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ย ถูกทำลายลงนะครับโดยเฉพาะ BTC เลย เพราะ BTC ไปถึง สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์แล้วนะครับฉะนั้น มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Ethereum อ่ะจะเริ่มมีการขยับ นะครับก็เหมือนกับ วานอ่ะตั้งใจที่จะเล่นรอบนะครับตัวของเหรียญหลักก่อนเหรียญใหญ่ก่อนแล้วก็ไปเหรียญย่อย ฉะนั้นคุณไมค์แมกกอเน่นะครับก็เป็น นักวิเคราะห์อาวุโสของพวกสินค้าโภคภัณฑ์ของบูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ได้ออกมา มาบอกเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ย ราคาของ ETH นะครับ จะลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วเรียบร้อยนะครับและตอนนี้กำลังที่จะเข้าสู่ใน ในช่วงของขาลง นะครับเนื่องจากสงครามหรืออะไรก็ตามนะครับรวมถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องจากสงครามของ อิสราเอลนะครับก็จะทำให้การขึ้นดอกอัตราดอกเบี้ยเนี่ยชอบธรรม ตอนแรกรับปากกันไว้แล้วนะครับว่าจะขึ้นเพียงครั้งเดียวในปีนี้เพราะมันจะเหลืออีกสองครั้งนะครับเราก็ต้องมาเดากันว่า จะเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคมตอนแรกเราบอกเดือนพฤศจิกานะครับ ที่เราพูดกันไว้นะแต่มันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เพราะว่าผม บอกตอนนั้นในสถานการณ์ปกตินะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่ได้ปกติขนาดนั้น แต่เขาก็ต้องทำให้เหรียญ Altcoin ราคาขยับแน่นะครับเพราะว่า ในช่วงเดือนธันวาคมก็จะเป็นช่วงที่เขาเล่นเรื่องของ อ่า คริสต์มาสนะครับในช่วงนั้นคือ มันจะเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดนะครับปีใหม่ของทาง ฝั่งของยุโรปเขา นะครับ นั้นจะเกิดขึ้นแน่นะครับก็คือเขาต้องพยายามทำให้ค่าเงินตอนเดือนธันวาแข็ง ดังนั้นยังไง ส่วนตัวผมคือเดือนพฤศจิกานะครับเพราะว่าการประชุมครั้งต่อไปคือวันที่หนึ่งวันที่สองพฤศจิกาคือ ยังไงก็ต้องเป็นวันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องเป็นเดือนนี้นะครับถ้าเดือนนี้ ไม่ขึ้น นะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีของตลาด แต่ถ้าเกิดขึ้น ผมว่าอาจจะไม่มีโอกาสอีกนะครับสำหรับเดือนนี้ ที่จะ สำหรับในช่วง ช่วงเวลานี้นะครับไม่ใช่เดือนนี้นะ ในช่วงเวลานี้ที่เหลืออีกสองเดือน นะครับที่จะทำการ ขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ ถ้าในกรณีที่ผมดูค่าอะไรพวกนี้นะครับ พี ซี อี หรือค่าของ Non Farm เนี่ยก็บอกได้อย่างเดียวนะครับว่าเตรียมตัว ขึ้นได้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะ ก็เนื่องจากสงครามด้วยนะครับฉะนั้นปีหน้า ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ แต่ส่วนตัวผม คงไม่หยุดแน่นะครับจนกว่า มันจะพังขึ้นไปข้างหนึ่งยังไงนะครับผลออกมาก็คือว่า ถ้าเดือนพฤศจิกามันมีการขึ้น นะครับก็แสดงว่าเดือนธันวาเป็นไปได้มากที่สุดคือต้องขึ้น นะคือขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยแบบ extreme เลย นะครับแล้วก็ต้องไปกำหนดปีหน้าอีกทีว่าจะหยุดเมื่อไหร่ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับว่า ผมทำแม่งอะนะว่า เอ้ยที่เฟดบอกเนี่ยมันก็ดูดีนะ แต่ในทาง การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเราก็ดูไอสถานการณ์หลายอย่างของเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ย มันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้น่าลงอะนะครับเนื่องจากเงินไอเรื่องของ inflation ด้วย นะครับที่กำลังจะมาแล้วก็เรื่องของ ของไอ้ค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะครับเพราะว่าเคยลดไปตอนเดือนกรกฎาคมทีหนึ่งแล้ว แล้วผลปรากฏว่าราคาหรือว่าค่าเงินพวกค่า ดี เอ็กซ์ วาย Dollar Index นะครับรวมถึงดอลลาร์ร่วงอย่างหนักเลย นะครับ ฉะนั้น ต้องมานั่งลุ้นตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นะครับ ถ้าเลยไปกว่านั้นเดือนธันวาเนี่ยยากแล้ว นะครับอันนี้เป็นกรณีที่สองกรณีแรกก็คือ Ethereum แหละ เขาก็ต้องทำให้เหรียญ Altcoin นะครับในช่วงปลายปีวิ่งบ้าง เพราะผมก็เข้าใจนะครับว่าทาง ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็คนที่ทำบริษัทอะไรพวกนี้นะครับ เราก็คนอเมริกันถ้าเกิดมันไม่ขึ้นก็ไม่ไหวนะ ในช่วงปลายปีขอให้ Altcoin มันขึ้นบ้างก็ดี นะครับ โดยหลักการน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะ น่าจะต้องหยุดตอนเดือนพฤศจิกาแต่ถ้าเกิดหยุดไม่ได้ก็คือต้องขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องมาดูปีหน้าอีกที แต่ผมก็หวาดเสียวอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาคมเนี่ย อือหือ นะครับมันขึ้นตลอดนะครับมาสามหรือสี่เดือนแล้วนะครับคือเตรียมตัวเลยนะครับว่า อินเฟลชันมาแน่โดยเฉพาะปีหน้า นะครับไม่น่าจะเกินเดือนเมษายนด้วย นะครับเพราะว่าการขึ้นเนี่ย ในเดือนธันวาคมมันจะคาบเกี่ยวไปอีกทีเพราะว่า อ่าเดือนมกราคมเขาจะพักนะครับเขาจะมา ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกทีตอนเดือน กุมภาพันธ์นะครับไอ้จุดเนี้ยเป็นจุดที่ เปราะบางที่สุดนะครับ เพราะมัน มันจะเว้นไปเดือนหนึ่งนะครับ แล้วมันจะนานมากเลย คือ พอเวลามันขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่าเงินมันแข็งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันไม่มีจังหวะหยุดพักไม่มีจังหวะจับโทนเนี่ยโหตายนะครับ ตายอย่างเดียว แต่เอาละนะครับ เราเห็นตรงนี้นะครับว่า ตอนนี้ข่าวดีของ Luna Classic เนี่ย มันเริ่มมาในคดีของ เอฟ ซี เอ นะครับ หรือ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เรื่องของ Alameda Research นะครับ เริ่มมีการเปรยมาเกี่ยวกับ ยู เอส ที นะครับ ที่หลุดเพก เนื่องจากทางคุณแซมแบงค์แมนไฟเนี่ย ได้ทำการ ปลอมแปลงอะไรหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับการกู้ยืม นะครับทำเอกสารหลอกเปิดบัญชีหน้าม้า นะครับ ร่วมกับ Alameda Research หรือคุณแคโรไลน์เนี่ยนะครับ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันแหละนะครับ ในการโกงกระดานอื่นมา ในการกู้ยืมจากกระดานอื่นมานะครับ แล้วพอมาฟองสบู่แตกก็คือมันไม่มีเงินจ่ายให้กับทาง ทางเจ้าหนี้นะครับ แล้วรวมถึง จะไปหักหลัง Binance ด้วยนะครับ ที่พยายามที่จะหา หลักฐานอะไรมาก็ตามนะครับ ที่จะโจมตี Binance ส่วนตัวผมน่าจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมนั่นแหละนะครับ ที่ Binance น่ะจับได้แล้วนะครับว่า ไอ้แซมเนี่ยตั้งใจที่จะมากู้ยืม Binance นะครับ แล้วก็หาช่องว่างแบบเดียวกับ ตัวของ Terra หรือ ยู เอส ที หรือเปล่า นะครับ ที่ทำให้ ยู เอส ที หลุดไปเนี่ยแหละนะครับ ที่ Binance เนี่ยต้องออกมาแฉนะครับทำให้ แซมแบ็กแมนไฟเนี่ยจะต้องขึ้นพิจารณาคดีในศาลนะครับ ก็ต้องมาตัดสินกันอีกทีนะครับว่า แซมจะติดคุกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของโดคอนด้วยนะครับ ที่จะรอดหรือเปล่านะเนื่องจากว่า ผลเนี่ยน่าจะมาจากอแมนด้าเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็มี ผู้พิพากษานะครับ ในแขวงนิวยอร์กทางตอนใต้ก็พยายามค้นคดีนี้อยู่นะครับ มี การพบหลักฐานอีเมลต่างๆนะครับ ซึ่งหลักฐานแบบนี้เล่นตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นต้นปีที่ทำให้ราคาของลูน่าขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์ สามตัว หนึ่งพัน นะครับ และหลังจากที่โดคอนโดนจับก็ล่วงลงถึงประมาณ ศูนย์ สี่ตัว ห้าพัน นะครับ ก็เป็นข่าวที่โดคอนโดนจับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดพีคของ ในช่วงของราคาของ Luna Classic ในช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะมีการขึ้นสักเล็กน้อย เพราะว่าเขาก็ต้องเตรียมตัวนะครับว่า Luna Classic อาจจะย่อต่อ เพราะว่ามันมีช่วงสงครามอยู่นะ ส่วนตัวผมผมสรุปอย่างนี้นะครับ ก็ ให้กำลังใจแล้วกันนะครับ ผมก็ เห็นเรื่องของ ETH แล้วนะครับ ว่า จะเป็นช่วงที่ Altcoin วิ่งนะครับ ใน ในสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยกันว่าจะเป็น จะไปถูกหรือ lucky กับ altcoin ตัวไหนนะครับ ก็ติดตามชม โอเค ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ท่านใดสนใจนะครับสำหรับกระดาน โอ เค ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ก็กระดาน โอ เค ก็ให้ดอกนะครับ ถ้าเกิดจะเอาคุ้มจริงๆเนี่ยเปเป้นะครับ บาง บางไอการฝากเนี่ยก็สามารถให้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เปเป้ก็มาแรง ชิบะนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากเริ่มต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เข้าไปฝากได้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลของการลงทุนให้ดีแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ซื้อกระดาษเหรียญ โอ เค เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วผมก็ฝากเหรียญ ETH นะครับ แล้วกับ Luna Classic อันนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่จะทำให้ราคาเนี่ยมัน go to the moon นะครับ แต่ก็น่าจะต้องรออีกทีตอนปี สองพันยี่สิบห้า แหละ สองพันยี่สิบสี่ น่าจะไม่ไหวนะ ดูจากสงครามอิสราเอลครั้งนี้น่าจะยาวนะครับ ก็ฝากเรื่องเล่าที่จะเรื่องหนึ่งไว้กันแล้วกันนะครับ ที่จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้กับสำหรับคุณ
อีกหนึ่งกระดานที่ผมแนะนำที่ให้ดอกสูงนะครับ อย่างเช่น PEPE อย่างกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะ ซึ่งอันเนี้ยดอกนะครับรายวันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งดอกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ระยะเวลาแต่ละตัวนะครับสำหรับกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ก็ถือว่าเป็นกระดานไม่เลวเลยที่จะเข้ามาใช้บริการและกระจายความ